พี่พี่พี่พแต่หน้นนพี่น้องอ้ยขอน,นิ้วบัง,งเ,เลือกเลือกนี่บังขอลามขอนะน่ะห้อยสายแกแล้วสบ,สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี FC เบอรส์สกูลทุกคนน้องพี่น้องตอนนี้แสแลอยู่ในเมืองน้องพอดีว่าพาซาจลอยน์มาแวะเอาเครื่องน้องพี่น้องแล้วกัน มื่อน no no. mm ี hmm. <Right. S 2> ้กแตสิมาซื <t> ้อกุ้งมาให้ทีมงานเอาเห็ดกุ้งแซ่น้ำปลาเนาะมีเอฟซีท่านนึ่งคนใจดีเนาะฝากเงินมาให้ทีมงานชุมสละแล้มาซื้อกุ้งมาเก็ดกุ้งแซ่น้ำปลาเนาะคนท้ามทีมงานชสนแสไปว่าอยากยั้งเนาะแสและก็ไปท้ามให้เนาะว่าชั้นคนอยากกุ้งแซ่น้ำปลาเมื่อนี่ยแสและก็เศร้าใก็เลยอาสาลงมาซื้อเนาะพี่น้องแต่ว่าเพื่อนยังมาแวะเอาเครื่องให้เกลือเพื่อนยังนอนพี่น้องตอนนี้แสและหายอยู่นอกเนาะเดี๋ย่าไปพอกันอยู่หากุ้งอีกเทื่อเนาะพี่น้อง บางทีเจ้าจอยก็จะจไปถ้าไปซื้ออยู่ห้างประจำคนเนาะบางเทืี <laughs> ก็แวะตลาดก่อนมาเอสเปย์แวะใส่ก่อนกะค่ะไปขอเป็นคุณเทื่อนนาะพี่น้องมาเร็วมาเร็วไปไปต่อเ้าจะไปหันถ้าจะไปหันได้จบก่อนไปตลาดก่อนบอกดก่อนี่ยกระดาษหายหิวไม่ต้อบอกเร <laughs> ื่องของท่านอามาสีหิวนี่นใส่ได้อีบ่บ่สั่งได้อีบ่เนั่ยกระตาใส่มาสีหิวอ่ะตัว เอายามันแตกจอกน่ะพี่น้องสารนะงานเอฟพี่น้องพี่น้องเอฟฟอกกันยูตลาดอีกเชื่อ ีกามาหอดตลาดแรเงน้องน้องอว่าตลาดสมัคคีใส่ยาวสิเขาไปล่อเบิงข้างในนาว่าเอ้ายังแน่นาะกุ้งนไปซื้ออยู่อาหารประจำตระกูลจอยนาะพี่น้องแต่ว่าถ้ามาหล่อซื้อคกเน้ะขวดเครื่องเคยงของมันแล้วน้ะพี่น้องไปไปเจเนี่ยสิจอยเจวมันซือของพี่ม่เห็นเองมรือว่าสีซื้อเป็นกวนเลย พิกเด้ครับเบอท่มีอยาพิกดีพิกเดือกวักกะปูด้วพี่นะหอยไปไปเนาไปน้ำกันเนาะกะลำกะลมเลยเบิกสูงเนาะมักมักกอกเนาะ ตะกี้ว่าสิไปซื้อห่นค่าประจำซะจยอยเนาะพี่น้องแต่ว่าเขามาแลวนะ้วพ่อกระเถิ่งเอาซื้ออยู่นี่ซะนั่นแหละเพื่อนนะในการห่านประจำซุ้มสงแสลงเคยซื้อตลอดเลือกแม่จอยเลือกเลือกเออถ้าเป็นผู้งยิงสองคนจุบนาจุบนาหน่าสีหูเครืออย่งนันเคียงมันร้ายเนาะนะคนก็นเลยหมอบไม้ให้งชิมข้ามาซ <c oughs> ื้อทีมยิงมาเดอ้อเหมือน ไ่หลินน่าเลือกงานเลืองานเลืองานเลือ ได้บดถ้ากับซองโลากับลจอยส่เอี2ดเย็บเแม่พอทีมงานเท่างไร้นะแล้วก็จะไปรอซื้อพักทิมงานนี่นะมันใจเลยกินย่างกับปลาเรือสั่งกับปลาเรือเสื้อกับปาอินสั่งกับเรือกินเสื้อกับปอินถก็ได้ซองโลน้อ่ ช่ไหมค่ะไ้เงินหายสามแสนสิบสองพันแจกได้ได้ใบสองพันมีอยู่ได้เนี่ยสามแสนบสองเนี่น่เอาใบใบสองพันใบนเงินเงินน่อยนี่เนาะพดกันดีได้เงินหน่อยีไ เงินเวเงินไปหน่อยเงินเดันบ่วอด้าชีพบาจังนีมีสิบองมะสิบสอให้เลยนแต่เจนสิอมละหา่ายจะ้ยังสิบสองพันเจ้านี่ชิลุกว่าีด้อไม่าดขนลุกไม่ขาดอนอนไปโอ้เนี่ยคือทังเาหัจะั่นีะ ดูว่าสิผากไปหะลักก่อนมาท่าออกจังวาเอาบอยาตมานะผากไวเลยบอกไดไปคอยออกก็สิมาเอาไปคอยออกจอยจอยขาัีดเลยเจเจเมาดีมือจะไหวเ่ยหาประจั้าลายหนีทดีมือเนี่ยลอ้าองอกงเหยีดแจมร้ายในกลุ่มหาลายอาซิบหาอาซิห nào đây cả? À. Em được. Em? Oh, em đi cả Thêm gì nữa Thêm Ơ nà, thêm gì Thêm đi thì để bằng nào thêm ừ, Không qua một bóp thì ăn không bằng nào Không có rồi Ê á Ui, thì em người đi xong, này thiêng ảo hàng lên nọ thiêng này thiêng ảo bạn đấy nhỉ Ăn ăn đi, cho ai Phi ăn bài này

อะไรแต่ลูกค้าก็ไม่ขาดพี่ลึกขนาดนกมเทลยเทียงไดเทียงเอาให้ยงี้ลูกค้าเด้อด้อเด้ได้ด้อด้ดเด้เ เงเเียงเอาอะไปหล่อตอนเะไปหล่อตอนะพี่น้องซื้อหล้วก็พากไว้นะาสนใคนนี้หางประจำคนก็นเลยพากนั่งก็จวะว่อันนี้เป็นเจลจีนท่านัวนี้ที่หา, <laughs> าตัวนแขืออีพเจลจีนเ่าสนสจจจนจอจ ตอนนี้ก็จะคล้ายพักน้องพี่น้องส่วนใหญ่ทักกับสิไลน้นะ่นะก็จับผูกพักยามในไลน์พี่น้อง,องพักบวอวยดลวยยามอาชจะจอยไปซื้อจอยพักเทียมฮะเดียวจอยซออื้อแต่หมพรีกก็ได้ทงเธอได้พักเทียมะจอยอจะจกทอง เอาทุหนึ่งบ่เอาเพียอท้องหนึ่งเ,เงื่งสือบักพริกเราเห็ดแจ่วันวรืมพักเียงเจ้าใจมันสือแจวจีหนือวา่าม้าลนเนาะี่ไฟต่อเจ้าใจเปนกมาสือมีเครื่องฟากเมื่อ อายเพนอยู่ตงเฉก็จะเป็นอาออีว่าคนบ้านเอาจิไปอายจะเป็นห้อยจุห้อยควนรอานะคะุห้อยสดุห้อยกระจายแบนี้สูะซื้อกระหองสี่้านฮัลโหลอา้าเณียังไงไปยังโจทามโจทามอายอ่ เพ the es> uhh nah ื่อนยังโทรถามอเพื่อนเอาว่าเพียงแห่เพราะว่าอยู่ตลาดนองจึซื้อเรื่องม่พรากในอ้ายอยู่กรุงเทพเพราะคนบ้านเอาชิลงเปลงเพ่น้องก็เลยซื้อเรื่องปากลงไปอ้าย่ปน้าะจอยตาพักหอมหรือเปลว่าปีไใส่นี้น่ใส่ด้ะใส่เอัือสามพันด้ะใส เาสามันท่ากินมัเป็นชิปนะอโอเคดเองามดีว่านี่นีนี่อ้างามดีให้งามวไม่แตอยากซต้มไม่แต่อยากซตมือมงไดป่ไปรอทั้งหนาด้วยเหรอโบโบสั่งม่วงว่ะมาทั้งจีรอให้มันถั่วจองเพี่บกักกันจองบ่หมกจองหมกจอง mặc dù mặc chong hèn mặc dù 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 mà dù mặc dù mặc dù mặc dù Bởi là sai hắn là bây nè bây giờ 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 bây đây bây giờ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  bây bây giờ bây giờ bây bây giờ bây giờ bây ใครูจะง่ามป่าดพี่นอง่มกมพัคไปนนเรือนี่เป็นดับเด็กถึงว่าเป็น้าวัน้าะเอามาดหาอะไรเนาะินอยู่บ่ละเออทางบูสเอา ชิมหาชิมหาอ่าถูมหงอันนี้เป็นดักแตะได้สยนะจงับของกระไดบางนะหงงวใสอ่าถูงนี่ที่ะานานจะเป็นคาไหั้งอะไัยเมื่อกี้งาที่เป็นสมพักเขียนี่ยงนเด้ออพี่พักเหียญลองเมื่อกี้โดเด้อมันไสบางๆได้หยังไมออีกได้เ่ะ ไปมันงี้ยคือหัวยอีกนรกกันโดนรืกพักกันดูงั้นม้าหงได้้องไงเด็ี่ยวอันนี้เป็นยังน้ำหนังเ็หนังเลยน้ำหนังเยชีดแหงป้าได้ค่ะ ข้านิก็เป็นหมันน้องหมันแบบดูมาเออ่าข้านก็จะกับสิมีสุดยำพักสลาดน้พี่น้องสีปอนผักเห็ดไปไปกับปูก็จะไปปูเหี้ยกับปูเยหนูบป่าเนี่ยกับปูเหียปูอยูรุมบัวกัปูจะไปกับปูไปกับปูกับปูแดงน้อพี่น้องใคยไปโจ๊ะลูกใครเปโอยอันนี้เป็น พี่พ <curves> ี่พี่ไม้ช่อๆร่อนหรือทางนี้ทางนี้จะของป่ากันหรอินใบไม้เที่ยวเที่ยวเขียดเขียดนอนเดิมห้ามากรูงเียดมาเยอะาใไมเที่ยวเที่ยวเลยผปวใหญ่แล้ววะถ้าไข่หมดแดงขอาไดแดงเลิฟร้านเลยเด้อเป็นปลาดุกค่ะ ข่จีที่ส่วนชุดอบอสช่อซื้อบอปห้าข่จีตห้าข่จีลูกคืนมงดาป้าเมงดาพี่น้องน่ก็สิเป็นขนมนาพี่น้องลูกชิ้นกะแลมหนหนาบุยมดม่เราโบไฮดี้มโซมพวกฮัตมีเขียบเบอพวกเขากอง่้องขนขนมนาโซน ซูชิน้องมันกินสำเร็จรูปด้วยค่ะมันกินซุปนี่บังขอลามขอมเนาะข้าเหนียวหมากมวใครยังรอต่อไปข้านั่งก็บเจ้าไข่หอยสายเนาะพี่น้อง ยังัไงถามเขื่องยี่บันเราจะเอาเงี้ยอ,อีกเดียวคนสิพาเมอาไงอายมันนะขนมนแล้วจา้าโซนนี้เป็นขนมนุ่มเจนเอ๋อยประจอยอืม เจะจอยซสือขนมไปโคตรระบะอ้าวหลอขึ้นเห็นแมงเอกร้านหน้ทังนี้ก็ได้ตี้จอยรานไปทั้งเสือผาบ้าลูกตอลูกหงส์หตวกต้อยสายแกแล้ว หลังจากที่ว่าซื้อเครื่องครบแล้วเราออกน้องพี่น้องร <ละ S 2> ัดสิไปลัดออกไปเอาเครื่องบอหันที่เอาฝากไว้เนาะพี่น้องก็สิไลต์าตานเดี๋ยวฮันหลอคนร้ายกันหรอหาตัว <c oughs> ไปหาตัวเฮ <c oughs> <c oughs> ้ยลูกค้าสองคนนี้่ตเก่งขนาดกันจะวะใช่ย,ย,ย, <c oughs> ยืดยืดยัง <c oughs> ลัดออกมาเอาเครื่องบอลเท้าฝากเนาะพี่น้องครบไปละ คุงแถเป็น้อตรงใหญ่งเทย่สิันแหละงเจ็ดสไปมาเอาเครื่องแก่วฝากไว้เนาะคุควเนี่

ไปนะอามาเจา้าค <laughs> ่าย,ยาลูกค่ะเจ้าค่ายลูกหายวะจ้าค่ายลูกใช่โต๊ะจ้อยแต่เครื่องครบแ้วก็ออกเด้อจ้าไปไลาย,ยางอยู่ด้วยอกวอกเมื่อเนาะพี่น้องวันนี้เรียกเอาเสีย่าเตรียมการเฮโทเรรียนมม่ไแรไปดุกบ่ ใเนเตียพบแล้วก็ค้ากันออกจ้าอ <c oughs> โอเคเนาะพี่น้องวันนี้สัหรับกีเมียเฉลสีฝากไวส้สนีก้อนหนอนเดียวสีปากกันหอบเครื่องเลยก้อนาะพี่น้องเครื่องไลายไปพผากันไหมคลิปหน้านะคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสีบอนสีพาม์เฮดไม่หนวนกุ้งแซ่น้ำป่าเนาะไวเผาะกัออนคลิปต่อไปเนะาะงก่อสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสใิเลยไปคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊บายยบาหอบเครื่องมาก่อน